สวมชุดประจำเผ่า เสือแบล็คสุดภูมิใจฮึดเต็มร้อยสวมชุดลายธงไทยขึ้นชกศึก ONE เสือแบล็คทอ พราน สี่สิบเก้า มวยกะเหรี่ยงพลังแกร่งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเพชรบุรีเผยรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมชุดประจำเผ่ากะเหรี่ยงลายธงชาติไทยเดินเข้าสังเวียนชี้ช่วยให้ตนยิ่งมีกำลังใจฮึกเหิมเพิ่มขึ้นก่อนเตรียมบู๊รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ เป็นครั้งแรกพบกับโยฮันเอสตูปินานจอมบู๊สายดีดวัย ยี่สิบสาม ปีจากโคลอมเบียในศึก ONE Fight Night สามสิบเจ็ด ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในช่วงไพรไทม์อเมริกาตรงกับเวลา เก้านาฬิกา ของวันเสาร์ที่ แปด พย นี้ตามเวลาประเทศไทย นอกจากสไตล์การต่อสู้อันดุดันที่ติดตาแล้วอีกหนึ่งภาพจำของแฟนมวยที่มีต่อเสือแบล็คคือการได้เห็นเขาสวมเสื้อประจำเผ่ากะเหรี่ยงปกาเกอะซึ่งมีลวดลายเป็นแถบสีธงชาติไทยเดินเข้าสู่สังเวียนเป็นประจำโดยเจ้าตัวย้ำว่าเสื้อตัวนี้มีความหมายทางใจต่อตนเองเป็นอย่างมากเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อกะเหรี่ยงลายธงชาติไทยที่คุณแม่ผมเป็นคนสั่งตัดจัดหามาให้ผมใส่มานานกว่าสิบปีแล้วช่วงที่เดินสายชกต่างประเทศผมก็จะนำเสื้อตัวนี้ติดตัวไปด้วยเสมอเพราะอยากแสดงให้เห็นว่าผมคือกะเหรี่ยงที่อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่กะเหรี่ยงที่ไม่มีสัญชาติทุกครั้งที่สวมเสื้อตัวนี้ก่อนขึ้นชกผมจะรู้สึกอุ่นใจเหมือนมีแม่คอยอยู่เคียงข้างเสมอรวมถึงได้แสดงให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกได้เห็นว่าพวกเขาไม่ควรอายที่เกิดเป็นคนชนเผ่ากะเหรี่ยงครับ ปัจจุบันเสือแบล็คที่เกิดในชุมชนชาวกะเหรี่ยงป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานฝากผลงานชนะ แปด ครั้งจากการขึ้นชก สิบเอ็ด ไฟท์ในรายการของ ONE โดยตอนนี้เจ้าตัวกำลังมั่นใจเต็มเปี่ยมพร้อมเปิดซิงรุ่นฟลายเวทด้วยการพิชิตโยฮันทำสถิติเฮสามไฟท์ติดผมพร้อมใส่เสื้อตัวนี้ไปเจอกับโยฮันแน่นอนและมั่นใจว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ทีมงานวางแผนการชกไว้เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องทำน้ำหนักไม่มีปัญหาตอนนี้เกินอยู่แค่ สาม กิโลกรัมถือว่าปรับตัวไม่ยากเพราะมีนักโภชนาการคอยดูแลอย่างใกล้ชิดขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทั้งในไทยและต่างประเทศที่คอยสนับสนุนมาตลอดผมอยากทำความฝันให้สำเร็จคือก้าวขึ้นเป็นนักชกกะเหรี่ยงคนแรกที่คว้าแชมป์โลกวันให้ได้ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ